สวัสดีนะทุกท่าน ตอนนี้ช่างก็กำลัง เอ่อ นะจับระดับเสาก็คือจับเหลี่ยมเนาะให้มันเสามันเนี่ย เหลี่ยมของเสาเนี่ยมันเสมอกันนี่ คนก็ทำการขีด ขีดเหลี่ยมเสาไว้แล้วฮะนี่เป็นช่างมืออาชีพเนาะทุกท่าน ถ้าผมตั้งเองผมก็ คิดจะตั้งก็ตั้ง <laughs> ตั้งเลยนะเหลี่ยมไม่ค่อยได้นะทุกท่าน ไม่ถ้าเราตั้งเองอะเราจะตั้งแบบมั่วๆไง ช่างมืออาชีพเขาต้องจับเหลี่ยมจับอะไรให้มันได้ เวลาขึ้นมุงหลังคามันจะได้ง่าย นะฮะเราก็ไม่ใช่ช่างเนาะเราก็ทำตามความเข้าใจของเรานะถ้าเป็นช่างเขาก็จะทำอีกแบบหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็น้องอาร์มก็จอบดูอยู่ทางนี้ ต้องหาอะไรพิงเนาะ โอ้อันนี้เสื้อเสื้อใหม่บ่
เสื้อใหม่
กางเกงใหม่โอ้ นี่สังเกตดูขาน้องอาร์มเนี่ยใกล้มันจะรีบแล้วนะเห็นไหมสังเกตดูขามันจะรีบเราต้องเดินนะ ไม่งั้นกล้ามเนื้อมันหายเด้ เอออย่าอยู่เฉยๆเดินไปเรื่อยๆ เออ เออเห็นเมื่อวานผมถามอยู่ว่าถ้าเกิดพาไปรักษาเนี่ยจะไปไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ดูก่อน
อยากหายไหม
อยากครับ
อยากหายก็ต้องไปสิ
ครับครับ
ไปไหมถ้าเกิดพาไปอ่ะ พาไปหาหมอนะ
ไปหาหมอป่ะครับ
อ่าพาพาไปหาหมอ เขาจับเส้นนะ เออเขาจับเส้นให้มัน เดินได้นะ ไปอยู่บ่
เบิ่งดูก่อน
ดูก่อน เออเอาถ้างั้นดูก่อนก็ดูก่อน นี่นะท่าน
ก็ได้ก็ได้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเอาเกียงไง
นี่นี่นี่เอาตัวนี้นี่ มีที่หนีบนี่
หมอ หมอ
อะไรก็มา อืม
มาดับเด้อ
อ่ะ เดี๋ยวก็เลยเป็นจมมากเลยได้ลุงเลย
บืนเดี๋ยวเหลี่ยมเสากว่าตรงเหลี่ยมเสาน้องมาบืน
อ๋อเลย เดี๋ยว ได้เดี๋ยว
ตากให้มันเป็นตะนั่งได้นะในโต๊ะที่มุงอันเรียบแม่งออกไป เออ
เอา đó này เนี่ย đó đấy hả? Đó nó
ให้ตาว่างกันตลนา ที่รถเรา
อ๋อ
ให้พี่ต้องมี กักกักนี่ก็เริ่มแล้วเลยเริ่ม
อืม
อันช่องว่างแล้วตรง แยกวัด พ่อ แต่พ่อ ได้เลย
ไอ้ม้วนแน่ดอกนั่นนะ เออ เออตะอะดอก ดีหนึ่งอัน ยุ่งเลยดิ
ดีใจขนาดนี้ตาดูโลกเลย
นี่น้องอามก็ยืนดู
ตัวนะชื่อดงตัวหายใจสรองอยู่ ตัวดงตัว ขึ้นบ้านใหม่กันตะลึก
แตกเต้านะ
อืม
แตกเต้า หัวเงี้ย
อืม
เด้อ
อายุกระเบื้อนก็ไปไม่ต้องแตกกระเบื้อน
อยู่โน่
เอออายุเอกอายุเอกกระเบื้อนเยอะ
บีนะ
ฮะ
Đấy, lít ta đấy, này lót cho dính riêng vào đấy. À, dọc gì đấy. Không cài vợ gì đấy này này.
ตีมีเดียวก็ตี
มีมีมี
Ờ, đây là trong hôm gì là là con này ra đấy. Mưa tôi ít đấy. À, nàyอะไรป่านไหน วันไหนให้กับร้านให้ Đấy là nó là tắc là con châu. Nó vào tên bậc nặng.อะไร
จะเจิ้งนี่นะจากเซียวบาทนี่นะ เบิ่นนะไปเจิ้งนะ
เออเดินไปซื้อน้ำแข็งให้แม่นะไปร้านค้าไป บอกเขาว่าเอายี่สิบบาท
อืม
มีตะเกียบอะไรไปซื้อมั่วนะ
แต่ยังไม่ยอมเดินเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ตะกลนตะมันนี่บุญ
แล้วอืมมันเยอะ
บุญได้จบ
เบิ่นนะ
อ่ะเออ
ก็ยุ่งถึงจะเอาไปตัว เพื่อที่จะเป็นโรคนี้ อ๋อ แล้ว เอ๊ะ
เออ อืม
อืม อย่าไหนได้ปะเนี่ย
อืม โน่นเลย แต่ก็บึ้งอยู่แต่บึ้งอยู่
อยู่ไป
บึ้งบึ้ง
มาบึ้ง อันจัง ไอ้กีบืน
แล้ว
อยู่นะ เอา อ๋อ อืม
อืม ต้องเจียพึ่งไว้เนาะ เจียพึ่งเกม อ่าพึ่งพึ่ง อ่าพึ่งมันนะ
หมดหางเพน
โอ้ว่ายังไงเนาะบนตั้งเสาอยู่เนาะ
สี่เมตร
ห้าคูณหกเนาะ มันก็คุยได้เนาะ ตั้งเสาเลยเบลเลอร์เลย พอตั้งเสาแล้วมันใหญ่มากเลยนะทุกท่าน ความใหญ่อันนี้เพิ่นก็มาช่วยกันเก็บ สายเอ็น ทำที่ใส่สายเอ็นอย่างดีโอ้แจ๋วเลย นี่ ดู พอตั้งเสาเลยเบลเลอร์เลย นะฮะ นะใหญ่เบลเลอร์เลยทุกท่าน เหลือๆ ห้องขนาดสี่คูณ ห้องขนาดสี่คูณคูณสี่ ใหญ่กว่าห้องนอนบ้านผมอีกนะ บ้านผมแค่ สามคูณสาม ใส่ถังเลย เดี๋ยวน้ำแข็งออก เอาไม่วางไว้ทั้งแบบถุงนั่นแหละ
ใช่เหรอครับ
เออ เอ้า บ่าวไทโซ่มานะทุกท่าน นะบ่าวไทโซ่กินเอ็มร้อย เอ็มร้อยเอ็มร้อย โคกเคิร์กเพียบ
เยี่ยมนะ
อ้าวเอากินเลย
เฮ้ยเจ้าเจ้า
แย่แล้วด้วยนะ
มา
ลาบลาบไก่มันแซ่บขนาดพี่บ่าวเอ้ย